สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพรณภาทรงรัตน์ สาขาการจัดการทรัพยากรมนุษย์ปี สาม วันนี้จะมานำเสนอกระบวนการผลิต Input Process Output ปีกไก่บนทอดค่ะ วัตถุดิบมีดังนี้ค่ะ หมักไก่นะคะ ใส่น้ำมันหอยค่ะ ตามด้วยน้ำปลาค่ะ ตามด้วยน้ำตาลค่ะ หมักทิ้งไว้ สามสิบ นาทีค่ะ ตั้งน้ำมันให้ร้อนค่ะ ระหว่างนี้เราจะมาผสมแป้งรอค่ะ นำน้ำเปล่าใส่ในแป้งผสมกันค่ะ
ค่ะจากที่ได้ลองกินไก่ทอดนะคะ มีความกรอบแล้วก็มีความนุ่มของไก่อร่อยค่ะ
จากที่ได้ลองชิมไก่นะคะ ไก่มีรสชาติที่กลมกล่อมไม่เค็มเกินไปค่ะ
หลังจากที่ได้ชิมไก่ทอดแล้วนะคะ อร่อยค่ะกลมกล่อม